สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวานเนาะ ได้ ต้นไม้มงคลมาต้น มาอยู่กอนึงครับยายแวะเพิ่นลกให้เนาะ ปาทิโทนี่ รู้สึกว่าจะมีอยู่1 2 3 4 5นะปา มีอยู่5ต้นท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่าวันนี้วิถีไทยสิเอามาปลูกไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าหากว่ามันขยายพันธุ์เสร็จแล้ว ก็สิได้แยกออกเนาะแยกออก มาปลูกกันเลย ท่านผู้ชมเอาต้นแรกเนาะ ต้นแรกนี่เอาต้นใหญ่อ่ะไว้มุม ต้นใหญ่ไว้ตรงกลาง เอา เวลาเขาปลูกต้นไม้นี่ต้องเว้าโซกหมานโซกหมานโซกหมานได้ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ต้องเว้าหมานหมานหมานไว้นะ อันนี้ก็บ่ได้ตายนะนี่ท่านผู้ชมใบอันนี้นะมันคล้ายๆกับต้นคว่ำตายหงายเป็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอานี่ เอาวางไว้ก่อนลูกมันเอาไว้ก่อนครับ มันเป็นต้นที่สะเทือนน้ำสะเทือนบก แม้นว่าใบตกลงไปก็สิ ออกแม่แพร่ลูกออกมาใหม่เรื่อยๆครับ และก็ที่สำคัญก็คือเป็นไม้ฟอกอากาศได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่นะ ต้นอันนี้ฮะ เอาทายบงโน้มันไผ่ทายบงโน้ว่ามันคือต้นอะไร เขาคือต้นอะไรนะ โอ้ยวิถีไทยอันนี้รู้แล้วเห็นว่ารู้แล้ว เขาคือกุหลาบหินใช่ไหมเห็นว่า <laughs> บางคนก็ว่าเป็นต้นกุหลาบหินได้ทุนผู้ <laughs> บางคนก็บอกว่าความตายหงายเป็นนั่นแหละวิถีไทยเป็นไม้ฟอกอากาศสวยงามเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าวิถีไทย รู้หรือเปล่าวิที่กำลังปลูกอยู่นี่น่ะ เขาคือ รวยพันละเศรษฐีพันล้านป้าทิ มีทั้งสามซื้อเลยบาทนี้ กุหลาบหิน ความตายหงายเป็นหรือเศรษฐีพันล้านปาทิโทท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ย ขักขนาดครับ ทั้งสามซื่อนี่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นต้นไม้มงคลทั้งนั้นเลยเนาะ แต่ว่าวิถีไทยไปถาม ยายแวะต้นหยังอันนี้มันสิมีดอกขึ้นเต็มต้นเลยนะ ยายแวะว่าเอาไปปลูกแล้วแม่แบ่งเอาไปปลูกแล้วแม่ นี่แหละคือเศรษฐีพันล้านเราว่าหัน ปา ทิโท คักขนาดมันเป็นไม้มงคลตะปานเพิ่นว่าไม้มงคลนะ ใครที่ไปปลูกไว้ในหน้าบ้าน ในหน้าเฮือนหน้าซานก็สิเป็นมงคล แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศไม้สวยงาม ดอกของเขานี่จะชูขึ้นมาสูงๆบ่สั้น บ่เสื้อ search เข้าไปใน Google นะในเน็ตแล้วก็พิมพ์คำว่าเศรษฐีพันล้านนะนี่ใบของเราเนี่ยจะเป็นใบอวบน้ำอิ่มน้ำแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศ เอาไปไว้ในห้องนั่งเล่นห้องรับแขกเนาะ โรงแรมระดับ5ดาวนี่สิมีพวกนี้นะเป็นไม้ซับอากาศที่พวกมลภาวะเป็นพิษพวกสีทาบ้าน สีทาเล็บนี่ไปดับกลิ่นว่าง่ายๆไปดูดซับ กลิ่นทั้งบรรยากาศให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วยนะให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วยและก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเป็นไม้เศรษฐกิจ เวลาที่เราเพาะพันธุ์และเอาไปขายนี่ได้เงินท่านผู้ชมเห็นจะๆเลยแหละ แล้วก็เสียบปักป้ายไว้พอขยายได้จังน้อยปักป้ายไว้เศรษฐีพันล้านปา ที่ท็อ บ่เหมือนไม่เหมือนตัวนี้นี่บ่คือตัวนี้ได้ตัวนี้ก็อาจสิคนละพันนึงนะอาจสิคนละอย่างกัน เนาะคนละอย่างกันคนละอย่างกับคนละอย่างอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะให้ดูเป็นตัวอย่าง เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมพระเอกของเรื่องในวันนี้ เราได้สมาชิกใหม่นะของสวนไม้มงคล โดยมีนี่แหละเศรษฐีพันล้านนี่แหละมาอยู่ด้วยนะ สมาชิกทั้ง5ต้นแล้วก็1ใบ นะ5ต้นกับอีก1ใบนะ เพื่อโอ้มันหล่นใบมันหล่นใบมันหล่นก็ปลูกไว้ในนี้แหละท่านผู้ชมเลย ทิมไว้เพราะว่า ต้นไม้ประเภทนี้ในลักษณะคล้ายๆกับจะปลูกด้วยใบก็ได้นะจะเกิดรากที่ใบนะเกิดรากที่ใบ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าเป็นไผ่ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ ต้นไม้ประเภทนี้นะกลับมาแชร์ประสบการณ์บางคนก็ ทักเข้ามาบอกว่าวิถีไทย อันนี้มันไม่ใช่เศรษฐีพันล้านนะ มันคือตัวนี้จุดจุดจุดนี่ก็ว่ามาวิถีไทยก็ขออภัยหลายๆถ้าหากพูดชื่อต้นไม้ผิดไปนะวิถีไทยก็ยังมีความรู้น้อยนี่ กะสีอาจสีโบฮุนจักชื่อหรือบางที่บางถิ่นก็เรียกชื่อไปแต่ละแห่งก็ไม่เหมือนกันเนาะ ภาคนี้ก็เรียกอีกแบบนึงภาคนี้ก็เรียกอีกแบบนึงเรียกคนละแบบนะคนละชื่อคนละอันนั้นกันนะครับ แต่ที่วิถีไทยได้มาก็คือว่า เขายายแวะว่าเศรษฐี พันล้านตะปานเลย เอา สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า คือเดียวกับชื่อนี่แหละ นี่แหละ ชื่อต้นไม้มงคลนี่แหละนะ เศรษฐีพันล้านสู่ผู้สู่คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม รดน้ำให้ลาวหน่อยจักหน่อย มันคือบ่มีน้ำ โอ้ ปลูกแล้วก็บ่รดน้ำเนาะ อันนี้ก็ดี เอา อ๋อ รดแห้งแท้นี่ เอา อึ๊บ พุ่นนะ เพิ่นได้สมาชิกใหม่ได้ ฝากน้องๆ นะ บรรดาไม้มงคลทั้งหลายนะ ฝากน้องๆ ด้วยนะ สมาชิกใหม่ของสวนเราจะมาอยู่ด้วยนะ จะมาอยู่ด้วย เศรษฐีพันล้านจะมาอยู่กับพวกเราด้วยนะ นี่ ฝากพี่ๆ คุณแผนด้วยนะ ฝากอโกนีมา ฝากเศรษฐีคอร์ดนะ แล้วก็พี่ๆ ต้นชวนชม หรือสีผสมนะ โดยเฉพาะนี่ สายพันธุ์เดียวกันนี่ ให้ดูพี่ๆ ดูน้องๆ เขาด้วย ฝากด้วยนะครับ อ้าว สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม